สวัสดีจ้า เจอกันกับคุณครูเอ๋อีกแล้วนะจ้า วันนี้เราก็จะพาพี่ๆ ม.3 ทำแผ่นแตะดอก หรือที่เราเรียกว่าแผ่นฝานะคะ เอาไว้ใช้ในการจัดสถานที่หรือว่าประดับตกแต่งในร้านอาหาร หรือว่าในบ้านได้นะคะ แล้วชิ้นงานที่พี่ม.3 ทำออกมากันนั้นมีแต่สวยๆ จึ้งๆ กันทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็จะมีการตัดขอบของชิ้นงานติดกาวทำรายละเอียดสวยงาม เอาที่ทำได้นะคะ อาจจะไม่สวยเหมือนเป๊ะเหมือนมืออาชีพเขาทำ แต่ว่าเราก็ทำถึงนะคะ ทำได้เช่นกันนะคะ แผ่นแปะดอกของเรานะคะ บางคนอาจจะทำเป็นเส้นโค้ง ตัดเป็นรูปดอกไม้หรือรูปหัวใจติดก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราก็จะพานักเรียนทำแบบกากบาทง่ายๆ เลย สวยแบบนี้เลยนะคะ ถ้างานเสร็จออกมาแล้ว ก็จะมีการเก็บงาน ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการรนไฟ รนเศษของตอกนะคะ และก็เศษของกาวที่มันติดอยู่กับมาชิ้นงานให้มันออกให้หมดนะคะ เก็บความละเอียดเรียบร้อยนะจ๊ะ เราก็จะได้แผ่นแปะดอกหรือว่าแผ่นสานฝาติดโชว์ในบ้านของเราสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ และนี่ก็คือผลงานของพี่ๆ ม.3 ก่อนที่จะจบไป ชิ้นงานคือสวยมาก สวยจริงๆ นะคะ คุณครูบ่ได้ตั๋วนะคะ ปรบมือให้เลยจ้า